คาถาเชิญใส่แมวใส่เม็ดเอ๊ะอ้าว มาแล้วแมว 100,000 ตัวจากการกดแพ็คสดๆแพ็ค 99.99 ดอลลาร์ 20 แพ็ค คลิปนี้เราเงินบินมาอีกแล้ว 70,000 บาท Very good ที่เราเติมแมวเยอะขนาดนี้เนี่ย แต่ก็เติมเยอะเกือบทุกคลิป เพราะว่าตอนนี้คลาส 3 ของ Ragnarok Origin เข้ามาแล้วครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนอาชีพเป็นกิโยตินคลอสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเพื่อที่จะให้เป็น number one number ตึง number two number ตุงต่อไป มันก็ต้องใช้พลังแห่งแมวเท่านั้นครับทุกคน หรือก็คือพลังเงินตรานั่นเองครับพลังเทพทรู เพราะตอนนี้มีตู้กาชาเข้ามาใหม่ถึง 2 ตู้ด้วยกันครับทุกคนก็คือตู้กาชาแฟชั่นละสิ่งที่แม่งมาโคตรบ่อยก็คือตู้กาชาสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับทุกคน ตู้กาชาฮาร์ปี้และเป็นครั้งแรกของ RO ที่ใส่สัตว์ 2 ตัวมาในตู้เดียวก็คือ Genesis กับ Nemesis หรือภาษา Ragnarok จะเรียกว่านกคู่ขาวดำสำหรับ Assassin Guillotine Cross สุดตึงอย่างผมจะอยากได้เป็น Genesis นะครับนกคู่ขาวชมพูสุดน่ารัก rate ค่อนข้างเป็นมิตรครับทุกคนก็คือ 1% ในการได้ แต่ต้องมาลุ้นว่าจะหลุด rate หรือเปล่า ว่าจะได้นกคู่ดำหรือนกคู่ขาว แต่อย่าได้หวั่นเกรงเพราะเรามีเหรียญแมวที่เพิ่งเติมมาสดๆ 106,000 แมวเพราะงั้นเราก็อัญเชิญไปเลยครับโนอีโก้ครับทุกคนแล้วก็เกลือตั้งแต่ roll แรกแต่คนอย่างกายหงิดไม่ค่อยหวังอะไรจาก roll 10 roll แรกอยู่แล้วครับผมเพราะกายหงิดหวังแค่การันตีแรกให้มันไม่เกลือก็เพียงพอแล้ว แต่เหมือนจะมีแต่ไข่เน่าๆไข่บูดๆไข่เกลือๆชิ้นส่วนโกสมุไรแต่ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับทุกคนขอแวะไปแอคก่อนเพราะตอนนี้ซามูไรของผมกลายเป็นซูซาโนะขั้นสุดยอดซามูแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน
スサノオだ。
โคตรเท่ เท่ชิบหายดูดิเท่จริง เป็นตัวที่ผมอยากได้ตั้งแต่เกมเปิดวันแรกนะครับแต่เพิ่งได้เพราะเกลือเกินแล้วก็ได้มาจากการที่เราเกลือเกินนี่แหละสุ่มดู rate ตัวใหม่จนอัพขั้น10ได้ไปซัดต่อครับทุกคนกลับมาเข้าเรื่องสู่นกคู่ขาวนกคู่ดำม่วงครับเกลือครับ ไข่ม่วงเกลืออยู่ไข่แดงไข่แดงไอ้ม่วงอีกแล้วไข่แดงไข่แดงแดงโอ้โห แดงแดงแดง ไข่แดงไข่แดงไข่
สวัสดีครับ
นกจบปริญญาเอกมึงมาไงนี่มันไข่ทองทุกคนต้องไข่แดงต้องไข่แดงเห็นสีทองแล้วตกใจไงนึกว่าทองมันแรแต่แดงมันแรกว่าและแดงมันก็มา ไข่แดงมาเร็ว ปุ๊บมันไม่แดงเลยมันมืด ทองมาอีกแล้วแต่รอบนี้หลอกกูไม่ได้ฮาร์ปี้แต่เป็นฮาร์ปี้แบบลูกกระจอกอะทุกคน ฮาร์ปี้กากอะงั้นฮาร์ปี้กากมาฮาร์ปี้เทพมาต่อสวัสดีจ้าฮาร์ปี้เทพมาแล้วจ้าไม่มาครับแดงปะ ไม่แดง ทอง ทองมาแบบรัวอีก20 roll การันตีแล้วจังหวะนี้มันจะแดงครับทุกคนไหมไม่แดงเลยทุกคนแล้วก็อีก15 roll การันตี และเหลือ10 roll สุดท้ายแล้วโอเคกูโดนการันตีครับผมสำหรับการันตีแรกแล้วมันจะหลุด rate ไหมเรามารู้กันเถอะครับผมโอ้เย่การันตีจะหลุด rate ไหมถ้าไม่หลุด rate ผมจะได้ Genesis ไหม ไข่แดงที่กายหงิดอยากได้มาแล้วแต่มันจะหลุด rate หรือเปล่า มาแล้วไข่แดงอย่าหลุด rate ไอ้หมึก กูใจเสียเลยตัวนี้เลยทุกคน Genesis ไม่หลุด rate ครับทุกคนและเป็นสีขาวอันนี้คือน้องตอนเด็กนะครับทุกคน อย่าให้น้องได้โต ถ้าน้องโตเมื่อไหร่นี่โอ้โหสวยเช้งแบบนี้เลยอุ้ยเหรียญแมวเรายังไม่กระดิกเลยว่าเรามีตั๋วสุ่มถึง500กว่าใบยังไงล่ะ กันไปต่อต่อเนื่องกันเลยครับทุกคน ไม่แดงไอ้ไว้แบบเร็วเป็นไงครับทุกคนการสุ่มโนอีโก้ของกายหงิดแบบไวจะจัดไวแบบไวไม่ไหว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 ครับเหมือนเสกแบงค์เสกเฮดได้เสกแมวเสกตู้กาชาแล้วแม่งก็เสกเกลือด้วยกดเพลินไปหน่อยเมื่อกี้70 roll ในเวลา10 วินาทีมาทุกคนไม่ได้อะไรเลยกูไม่ได้อะไรเลยโอ้โหมึงจะมาทำไมให้กูตกใจมาแล้วมึงไม่ต้องมากันได้กูไม่อยากเห็นแอนิเมชันของพวกมึงและกูจะถึงการันตีแล้วครับเรียบร้อยครับทุกคนเข้าสู่การันตี แล้วอีกแค่5 roll เท่านั้นขอบคุณมากนะครับไข่แดงของผม2การันตีแล้วครับและทรงนี้ผมบอกเลยว่าได้ฮาปี้ดำแน่นอนครับทุกคนเนเมซิสแน่นอนครับทำไมผมถึงรู้รู้ไหมครับทุกคนเพราะว่า stat มันเด้งกลางจอเมื่อกี้เป็น stat จากการที่เราปลดล็อกสัตว์เลี้ยงใหม่ครับทุกคนมาทั้งขาวมาทั้งดำแต่ดำมันเท่ว่ะแต่ผมต้องเน้นตัวที่เหมาะกิโยตินครอสอย่างผมหาต่อครับทุกคนแต่ตอนนี้ผมมีความสงสัยนิดนึงนะครับ rate 1% ของคุณเนี่ยมึง rate ปลอมปะเนี่ยสุ่มไป245 roll แล้ว การันตีหมดเลยจะรู้ว่าไปต่อครับทุกคนอย่าได้หวั่นอย่าได้หยองอย่าได้กลัวอย่าได้หวั่นอย่าได้เกรงไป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 
กูฟังไม่รู้เรื่อง
เจ้าทุกการันตีเหรอ อีก40 roll เข้าสู่การันตีทุกคน โอ้ มาไหมไม่มา ชิบหายแล้วเพื่อนโอ้โห3การันตีติด ไข่แดง3การันตีติดเลย แล้วมึงจะหลุด rate ไหม โอเคอย่างน้อยก็ไม่หลุด rate ขอแค่อีก4ตัวพอแต่ตอนเนี้ยสิ่งที่ผมคาใจคือมึงจะเอาทุกการันตีจริงๆหรอ ดูดิทุกคนดูอ่ะมาแล้ว โซฮีมา ไอ้หมึกมาต่อ กูยังชอบ <laughs> อีก3ตัวทุกคน ใจคอมึงจะให้กูเอาทุกการันตีจริงเหรอโอเคการันตีรีแล้วครับไปกันต่อครับหาฮาปี้ไข่แดงฮาปี้ขาวฮาปี้ขาวขาวอมชมพูครับทุกคนฮาปี้ขาวอมชมพูของเราจะต้องมา โอ้โห มาเบิ้ลๆแล้วมาตัวที่ผมต้องการโอ้เชี่ยมาเบิ้ลแบบเบิ้ลจริงนะแต่เป็นลูกกระจอกยังไม่เจาะเข้าเหรียญแมวผมเลยนะตัวกาชาที่ดองไว้ยังคงมีครบอยู่ปึ๊บปั๊บปุ๊บปรับรับโชคปึ๊บปั๊บโอเคอันนี้น่าจะการันตีครับจากสัญชาตญาณของผมเพราะเมื่อกี้มันดวงดีมา2ตู้ติดแล้วโอเคแน่นอนตามคาดเฮือ98 103เรียบร้อยครับผม103ครับ120แล้วผมมีเหรียญที่จะไปแลกได้เลย1ตัว120เหรียญ ขาดแค่ตัวเดียวเรื่องเงียบตัว2 240เหรียญ โบครบแล้ว Genesis ที่ผมต้องการแต่ว่ามันจะถึงการันตีอยู่แล้วเราก็ให้มันทะลุเข้าแมวเราไปหน่อยนึงแล้วกันนะครับทุกคนเพื่อที่จะมาดูว่าการันตีอีกตัวหนึ่งเราได้อะไรการันตีจริงด้วยครับโอเคครับการันตีตัวอะไรดี แต่ว่าไม่หลุด rate เลยใช่ป่ะทุกคนตั้งแต่ผมสุ่มมาเนี่ยตั้งแต่เราได้ไข่แดงมาเรายังไม่หลุด rate เลยนะแต่ว่าอันนี้เราจะหลุดครั้งแรกครับผมว้าวเนเมซิสครับทุกคนโอเคไม่หลุด rate เลยสวย yes ตู้กาชาเนี่ยใครที่ทำสุดเนี่ยคือสุลต่านแบบของแท้เลยนะทุกคนปลดเนเมซิสขั้นหนึ่งเว้ยพลังเด้งดึงดังเพราะมันจะแพงกว่าพวกกระต่ายที่ผมเคยสุ่มขั้น10เท่าตัวไงเพราะนั้นมันมีแค่ตัวเดียวในตู้อันนี้มี2ตัวในตู้คือเราต้องมาลุ้น1ใน2นะทุกคนโคตรโหดใครไหวไปก่อนเลยต่ำๆต้องมี500,000แมวทุกคนปลดล็อกขั้น2ครับผม เย้แล้วก็ขั้นที่3เพื่อ Evolution น้อง Genesis เพื่อให้น้องเป็นร่างมนุษย์ Evolution แล้วทุกคนมาแล้วครับผมฮาปี้ไวโลลิเย้ เอาน้องเข้าทีมเลยโอ้ยทุกคนดูดิแบบสัตว์ legend เกือบทุกตัวผมมันขั้น10หมดแล้วอะแบบเลือกไม่ถูกเลยว่าเอาตัวไหนเอาจากเทอมดึง ปลาด้วงให้น้อง Genesis มาเดินเล่นหน่อยยายแกรมนาเกงขามเกินไปไอซูซานโอของอิตาจิว้าวเธอคนนี้ก็สุ่ม Genesis เหมือนกันดูไว้นะไอ Genesis ตัวน้อยถ้าแกโตมาแกจะเป็นอย่างนี้นี่ แต่ฉันยังโตได้มากกว่านี้นะ โอ้เรามีปีกคู่กันเลยทุกคนโคตรงามและตู้กาชาตู้ต่อไปที่เราจะไปสุ่มก็คือตู้แฟชั่นครับทุกคนกดไปเลยครับมาแล้วงามหมีสีรุ้งโอ้เย่เกลือครับผม ไปครับผมเจลลี่หมี มาแล้วจ้าเย้ ว้าวไทยแดงแทม มันซ้ำผมต้องการ2อันขวาน่ะจัดให้ผมได้ไหมเยลลี่หมีม่วงมาอีกแล้วจ้า คลิกละ1,200แมวนะไอ้น้องอย่าเกลือบ่อยมันจะไม่ดีโอ้โหหมีฟ้าเลยทีนี้โอเคครับผมทุกคนเยลลี่หมีโอ้เย่ยังคงม่วงอย่างต่อเนื่อง โอ้ย แต่ตอนเนี้ยยังชิลอยู่ทุกคนเพราะเพื่อนสังเกตอะไรไหมครับ ขอ2อันให้เรื่องจบ โอเคอย่างน้อยได้ Cherry Lollipop ไม่หลุดสิ่งที่เราต้องการเพราะตอนนี้ยังไม่เข้าเดือดแมวผมเลยยังไงล่ะโอ้มีตั๋วกาชาแฟชั่นดองไว้อยู่เยอะแล้วยังไงล่ะแต่มันจะหมดแล้วนะไอเวนเพราะงั้นมึงรีบๆโผล่มาได้แล้วเรียบร้อยครับผม10ใบสุดท้ายที่ผมดองเอาไว้ได้หมดเกลี้ยงแล้วตอนนี้ก็จะเข้าเดือดแมวล้วนๆแล้วนะครับแต่ว่ามีทองมาจ้ะมีทองมันมา ให้กูเปิดร้านขายเสื้อเลยไหม GM ข้ามไปเลยครับโมโห ข้ามไปเลยกูโมโหโอเคเหรียญแมวกูเข้าเนื้อแล้วโอเค พอแล้วทุกคนแลกเอาดีกว่าเชอร์รี่โคน ครบครับทุกคนครบเซตแต่เราไม่จำเป็นต้องใส่นะครับทุกคนเพราะว่าเราแค่เอา stat เฉยๆมีคนเคยกล่าวไว้ว่า skin ไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้น
แต่ไม่ใช่กับ Ragnarok Origin
ความตึงของสัตว์ใหม่ Genesis ของเราจะทำให้เรามีไม่ย่อท้อหรือก็คือเคียวอมตะกันตายกันโดน one hit KO ครับทุกคนและจังหวะที่เราจะโดน one hit KO เนี่ยนอกจากเราจะไม่ตายแล้วยัง buff ให้เราตีไวเพิ่ม damage ด้วยแต่สิ่งที่มันโคตรสุดยอดสำหรับวันนี้คือคลาส3ทุกคนกิโยตินคอร์สอดีตการ assassin สุดเท่ของเรามันมีท่าอะไรครับทุกคนเวลาโจมตีอะโซเบเกอร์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 ความหล่อเท่มันไม่ได้มากขึ้น2เท่าพันเท่ามันมีสิ่งที่ assassin ควรมีเพื่อนๆดูครับแดดฟัน ไม่หมดแค่นี้ ก้าวพริบตา สุดตึงและตีอย่างไวซอยอย่างยิกแต่ยังไม่หมดนะและนี่คือสิ่งที่ทำให้ผม love เลยครับทุกคน Dimension Breaker ไอ้โคตรเท่ทุกคนและทีเดียวหุ่นฟางตัวแตก <laughs> โอ้ย มึงควรมีนานแล้วคลาส3เป็นอะไรที่ดีงามมากแล้วก็มีปัดด้วยนะครับทุกคนดูดูโคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่ แล้วก็คอมบี้วายูโอ้โหทีเดียวหุ่นฟางตัวใหญ่ตัวแตกแต่อะไรที่เป็นเฟี้ยวสุดก็ต้องเป็นสิ่งนี้แหละครับทุกคน Dimension Slash เท่เกินก็มี ultimate skill สุดเท่นะครับแต่ว่าเราใช้ไม่ได้เราต้องมี stack เพียงพอครับทุกคนซึ่งมันเก็บกับหุ่นฟางบ่ได้แล้ววันนี้เป็นวันที่แบบไม่มีโหมด Guild War ไม่มีโหมด PVP มีโหมดประลองเลยนะครับทุกคนรีวิวกับบอสในอาร์เฮมครับทุกคนเพื่อนดูนะมันแบบเท่แบบเท่ไม่ไหวอะ ไปกันเลยครับผมพี่น้องชาวชัยรับผมไปก่อนด้วยพุ่งเหล่าไปเลยจ้าเดี๋ยวจะ Slash Breaker โคตรหล่อเท่ครับทุกคนแล้วก็ปัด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 ผมหนักผมหนักผมหนักผมแต่งด้านซ้ายด้านล่างผมแต่งด้านซ้ายด้านซ้ายเต็มแล้วเอาละครับก็แต่งแต่ละเพื่อนดูนะเพื่อนดูนะมันแบบเฟี้ยวมากมันแบบเฟี้ยวแบบเฟี้ยวไม่ไหวอ่ะเฟี้ยวไม่ไหวโอเคเงาลอยแล้วทุกคนดูใครเข้ามาล่างมาแล้วผมร่างเราสุดเท่เราแล้วเพื่อนดูร่างเราแล้วนะ Slash Breaker ทั้งสองคนเขาบอกว่าโคตรเฟี้ยวแล้วปัดคู่ปัดคู่คมมาอยู่คู่พุ่งคู่โอ้โหโคตรเท่ดูอีกรอบดูอีกรอบเอาร่างเงาควายไปแล้วนั่นแหละครับทุกคนพลังของกิโยตินคอร์สเท่แบบเท่ไม่ไหวอ่ะมันจะอัญเชิญร่างเงามาแล้วร่างเงาของเราใช้ skill ได้เหมือนเราด้วยครับทุกคนโคตรเท่และสุดท้ายผมมีกิจกรรมดีๆมาฝากเพียงเข้าร่วม Community Offline Project มีแจกตั๋วกาชามากมายแล้วก็มีโอกาสได้รับเหรียญแมวพร้อมกับฉายา limited ด้วยเตรียมตัวให้พร้อมรับรางวัลสุดปังตั้งแต่วันที่1ธันวาคมถึง28กุมภาพันธ์ใครสนใจกรอกแบบฟอร์มลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เพิ่มเติมคือถ้าอยากมาลุยคลาส3สุดเท่ๆของแต่ละอาชีพก็โหลดเกมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นกันครับสำหรับวันนี้กายหงิด number one number ตึง number two number ตุงขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนถ้าว่าชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะ channel ด้วยครับขอบคุณเพื่อนมากครับที่รับชมกันถึงตรงนี้ bye ครับเจอกัน